อ่าต้นกล้าที่ใช้ปลูกอ่าในครั้งนี้นี่มีอ่าพันธุ์กล้าอะไรบ้างครับ
ก็มีหนึ่งนะครับ ยางนานะครับ
ครับผม
ยางนาแล้วก็สะเดานะครับสะเดา แล้วก็เป็นขี้เหล็กที่เราเพาะเขาไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็สัก แล้วก็ตะเคียนนะครับ ตะเคียน ตะเคียนแล้วก็พร้อมด้วยมะยมหิน แล้วมะค่าโมงนะครับ ตีนเป็ด แล้วก็ มะว่า มะว่าแล้วก็มะม่วงป่านะครับมะม่วงป่า แล้วก็มี มีมะขามครับ มีมะขามเท่านี้แล้วครับ
ครับ
ที่เราเตรียมเขาไว้นะครับนะ
อ๋อครับครับอย่างนั้นเราก็ไปเริ่มต้นกับอ่าการปลูกต้นไม้กันได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ถึงกิจกรรมปลูกต้นไม้กันแล้วนะครับเรามาปลูกต้นไม้ด้วยกันนะครับ
ฉันฝันไปหรือเปล่า จากที่เคยเหงาวันนี้ได้กอดและมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ห่าง แค่ในนาทีนี้เหมือนมีบางอย่างที่เริ่มทำ
ตอนนี้ถึงลำธารที่เราจะสร้างฝายกันแล้วนะครับ น้ำในลำธารนี้ใสมากเลยนะครับ ผมจะลองเอาเท้าไปแช่ในน้ำดูนะครับว่ามีความเย็นขนาดไหน น้ำใสจริงๆครับแล้วก็น้ำเย็นมากเลยครับเนี่ยผม ผมอยากจะไปนอนเลยนอนในน้ำนี้เลยนะครับเนี่ย น้ำเย็นจริงๆครับผม และใสมากสามารถดื่มได้เลยนะครับเนี่ยผมว่า
นี้และมีเธอกอดไม่ว่ามันจะหนาวสักเท่าไรกอดของเธอยังอุ่นและนุ่มกว่าใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าวันนี้นี้ที่เคยได้มีมาแต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า
นี่นะครับคือน้องๆเยาวชนที่มาที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับอ่าตอนนี้กำลังอาบน้ำอยู่นะครับอย่างมีความสุขนะครับ หลังจากอ่าทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ อ่าน้องๆครับ วันนี้ทำกิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกครับ เราได้ประโยชน์ได้ทำฝายชะลอน้ำครับ
ครับครับแล้วหลังจากนี้คือจะมีกิจกรรมอะไรต่อหรือเปล่าครับ
เป็นการทานข้าวเย็นครับ
อ๋อครับผมงั้นเราไปทานข้าวเย็นกัน
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทำอาหารเย็นแล้วนะครับ เรามาดูกันซิว่าเอ่อ เยาวชนที่ร่วมอ่ากิจกรรมของเราเนี่ย จะทำอะไรทานบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ วันนี้เรามาถามน้องๆดีกว่าว่าน้องน้องทำเมนูอะไร
วันนี้จะทำเมนูต้มยำไก่
อ๋อครับ มีเครื่องปรุงอะไรมั่งครับ
เครื่องปรุงหลักๆกันหนึ่งก็คือจะเป็นไก่แล้วก็
ครับผม
ข่าค่ะ
ครับ
แล้วก็ใบมะกรูด
ครับผม
ต้นหอมผักชี
ครับ
และที่สำคัญคือคนอร์เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมอันนี้ก็คือมะนาวค่ะ
ครับ
แล้วก็เกิดชอบกินรสเผ็ดมากก็ใส่พริกลงไปได้หรือว่าถ้าไม่เผ็ดพอก็ใส่พริกป่นนะคะ
ครับ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่มาขอลองชิมได้ไหมครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ